สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆคะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมาเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้พาพี่น้องของเรามาดูวิธีการปลูกมันเทศ อีกหนึ่งอาชีพที่อยากจะให้พี่น้องของเราได้ทำกัน เพราะว่าการปลูกมันเทศจะเป็นอาชีพหลักๆที่ได้รับความสนใจจากตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันเทศสายพันธุ์ใดไหนก็แล้วแต่การปลูกมันเทศนี้อายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนนะคะ เรามาเริ่มต้นดู วิธีปลูก ปลูกยังไงให้มันเทศหัวดก และดูแลยังไงถึงจะไม่มีแมลงในแปลงมันเทศของเรานะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1สำหรับจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยที่จะลงคลิปเกี่ยวกับมันเทศให้พี่น้องของเราได้รับทราบกันนะคะ วิธีการปลูกมันเทศ ควรที่จะปรับปรุงพื้นดิน ไถพรวนให้ละเอียด แล้วก็มีการยกร่องนะคะ การปลูกมันเทศมันจะมีการยกร่องห่างสักประมาณ 80 เซนติเมตร ความถี่ของต้นประมาณคืบกว่าๆคืบมือกว่าๆค่ะทุกคน แต่ละหลุมต้องมี1ต้นเท่านั้น และการรองก้นหลุมต้องใส่ยาผงด้วยนะคะ ยาผงที่เราใส่นี่จะเป็นยาเม็ดสีม่วงๆ จะมีชื่อว่าโฟราดานนะทุกคน โฟราดานเป็นสารที่ทำให้ขยายรากได้ดี และอีกอย่างจะเป็นตัวช่วยในการกำจัดแมลงใต้ดินด้วย ทั้งจะมีแมลงด้วงหรือแมลงอื่นๆที่สามารถทำลายหัวมันเทศของเรา ซึ่งหากแมลงศัตรูพืชตัวนี้เข้าไปกัด แล้วก็เข้าไปฝังตัว ตอนแรกเขาจะเป็นตัวอ่อน ทีนี้เขาจะมีการขยายตัวขยับขึ้น จนถึงขั้นทั่วทั้งหัวมันของเรา ซึ่งมันจะทำให้หัวมันเทศของเรานี้รับประทานไม่ได้เลย เพราะว่าคล้ายๆกับว่ามันเน่า มันจะมีกลิ่นหืนเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะโรยสารกำจัดแมลงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกมันเทศนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่จะโรยยานะทุกคน เราต้องควรที่จะรองก้นหลุมด้วย เพื่อที่จะทำให้มันเทศของเรานั้นเจริญเติบโตได้ตั้งแต่ที่เขามีการติดขึ้นมาเนาะ เวลาเราปลูกแล้วก็รดน้ำไปด้วย บางคนก็จะรดด้วยสายน้ำหยด บางคนก็จะรดด้วยสปริงเกอร์นะคะ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่การที่เรารดด้วยน้ำสปริงเกอร์แบบนี้ มันก็จะทำให้ ดินของเราชุ่มชื่น แต่มันมีข้อเสียอยู่ที่ว่าหญ้าวัชพืชจะเกิดทั่วทั้งแปลง เพราะฉะนั้นการปลูกมันเทศ บางคนเขาก็ใส่สายน้ำหยดเพื่อที่จะกันไม่ให้วัชพืชขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับมันเทศปลูกได้ทุกเวลาทุกพื้นที่ค่ะ พอมันเทศปลูกได้สักประมาณ 1 เดือนเราสามารถหยอดปุ๋ยได้เลยค่ะทุกคนสำหรับผู้ที่มีสายน้ำหยดก็ปล่อยปุ๋ยลงไปทางสายน้ำหยดก็ได้นะคะ ปุ๋ยที่เราใส่นั้น ทางเราจะใส่เป็นสูตรปุ๋ยสูตรยูเรียก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยสูตร 18 12 6 ก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ต้องการที่จะให้มันงาม ช่วงที่มันเดือนหนึ่งควรใส่ปุ๋ยสูตรหน้าให้สูงกว่าสูตรกลางและสูตรท้ายนะคะ พอมันอายุได้ประมาณเดือนกว่าๆประมาณ 50 วัน เราฉีดพ่นปุ๋ยหยุดเครือเนาะทุกคน ปุ๋ย 0060 เป็นชนิดผงเป็นซองนะ แล้วก็ฉีดพ่นให้เครือหยุด ทีนี้พอเครือหยุด เขาก็จะทำการลงไปที่หัว ถ้าเกิดมันงามขึ้นเกินไปมันจะทำให้มันบ้าใบนะคะ หากเราไม่รองก้นหลุมหัวมันของเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หัวมันจะเป็นเหมือนกำปั้น เป็นลูกกลมๆแบบนี้เลย นี่คือไม่ได้รองก้นหลุมค่ะ แต่ถ้าเกิดพี่น้องของเรารองก้นหลุม หัวมันเขาก็จะสวย ยาวเรียว แล้วก็หัวดกด้วย เพราะว่าปุ๋ยนั้นมันจะทำให้การขยายรากของมันเทศของเราได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับการพ่นสารกำจัดแมลงเราสามารถฉีดพ่นสารกำจัดแมลงได้ทุกเวลานะคะ ปกติแล้วเราจะฉีดพ่นอยู่ที่ 7 วันทีหนึ่ง แต่เราไม่ควรที่จะฉีดพ่นบ่อย เพราะว่าเราได้รองก้นหลุมแล้ว ถ้าเกิดว่าเวลาล่วงเลยไปสักประมาณ 3 เดือนกว่าๆเราเก็บเกี่ยวไม่ทัน นั่นมันจะทำให้แมลงไปเจาะในหัวมันของเรา เพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นเราควรที่จะฉีดพ่นแมลงสัปดาห์ละ1 ครั้ง หรือไม่ก็ 5 วันฉีดพ่นทีหนึ่งนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือการปลูกมันเทศในสายน้ำหยดค่ะทุกคน เราจะปลูกมันเทศช่วงฤดูแล้งสำหรับมันเทศที่เหมาะที่สุดก็คือปลูกหลังนา เพราะว่าอากาศในช่วงนั้นจะพอดีสำหรับการปลูกมันเทศ เพราะว่ามันเทศเป็นพืชที่อ่อน เพราะว่าใบเขาจะเป็นใบอ่อนเนาะ เราจะตัดเครือมันนำไปเสียบตรงบริเวณที่เรายกร่อง ตอนที่เราเสียบนั้นดินควรที่จะมีความชุ่มชื้นด้วยนะคะ นี่คือหัวมันของเราค่ะคุณผู้ชม มันเทศจะดูแลเหมือนกันทุกๆสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นมันขาวผักกาด หรือจะเป็นมันชนิดใดก็แล้วแต่จะดูแลเหมือนกันหมดทุกคนนะ เหมือนกันหมดทุกสายพันธุ์นะคะ ทีนี้พอมันเทศได้สักประมาณ2 เดือน เราก็มีการหว่านปุ๋ยนะทุกคนหว่านปุ๋ยสูตรเสมอ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการที่จะเอาหัวมันแล้วนะคะ สูตรเสมอหรือไม่ก็จะเป็นสูตร 13 13 21 หว่านเอาหัวค่ะทุกคนในช่วงนั้น เราจะไม่หว่านเอาความงามแล้วนะคะ ในช่วงนั้นเราจะหว่านเอาหัวทำยังไงถึงจะให้ได้ไร่ละ4 ตัน พี่น้องของเราปลูกมันเทศได้เงินแสนนะ พื้นที่1 ไร่สามารถได้เงินแสนเลยทีเดียว เพราะว่ามันก็อยู่กับช่วงที่เราขายเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าเราได้ถุงละ150 บาทอย่างเงี้ย1ถุงบรรจุได้10 กิโลกรัมค่ะ กิโลกรัมละ15 บาท นี่คือพ่อค้าคนกลางเขามารับกับเราเนาะ1ถุงได้150 บาท10ถุงได้1,500 10ถุงนี่ก็ประมาณ100 กิโลเนาะถ้าเกิดเป็น1 ตัน 1,000 กิโลนี้จะได้เงินอยู่ 15,000 1 ไร่ได้อยู่4 ตันค่ะทุกคน1 ไร่ได้อยู่4 ตันเคยทำถึง4 ตัน ตันละ 15,000นะคะ ตันละ 15,000 2 ตันได้แล้ว 30,000 4 ตันได้อยู่ 60,000ค่ะทุกคน ทีนี้พอเราได้ 60,000ปุ๊บรอบแรก เราไปปลูกอีกรอบ2เราก็ได้อีก 60,000 เป็น120,000ในปีหนึ่งพื้นที่อยู่1 ไร่เราสามารถปลูกได้ผลผลิตอยู่ที่เงินแสนเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราปลูกแล้วหัวมันไม่มีราคา เราก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะทุกคน แต่ถึงยังไงก็เราก็ทำให้มันได้รับผลผลิตที่ดีก็แล้วกัน แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันเทศเราจะมีราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ10 บาท ได้ตันละ 10,000 แต่ก็ยังดีนะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นพืชอายุสั้น พอเราไถดาออก เราก็เก็บเกี่ยวเนาะเก็บเกี่ยวออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ไถเอาสารกำจัดวัชพืชฉีดพ่นในแปลงก่อน เพื่อที่จะทำลายเครือของมัน ทีนี้ตากแดดไว้เราก็มาปลูกต่อนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ